ไปเอฟ
วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนที่เคยถ่ายไว้นะสวนทุ่งเบญจา
ซี ทุ่งเบญจา
ตอนแรกๆยังลูกเล็ก
ตอนนั้นเรามาถ่ายชะนีลูกนี้
ใช่
ลูกเล็กกันหน้าเราเลียงเลียงเลียง
เล็กๆอ่ะ เล็กแบบว่ายังแค่นี้ไงตอนนี้มันไง
เออ ตอนนี้
มองลูกก็จะเป็นแบบไหน
โอ้โห เอฟ ซี ไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหนงงหมดแล้วนะ
มัน
แล้วลูกทำไมไม่สอยไม่เสยทิ้งบ้างอะ
ไม่ผมก็จะเอาเยอะๆไง อยากได้เยอะๆ
ร้อยไม่อยู่นะ
สองร้อยพอลูกอะ
สองร้อยกว่าลูก เอฟ ซี
ตอนสองร้อยฝาเนี่ย
โอ้โหนี่แหงนไว้ดิคอแทบหลุด
ก็กิ่งไม่เท่าไรกิ่งยี่สิบสามสิบอะ
โอ้กิ่งล่างนี่ก็ยี่สิบกว่าแล้ว
กิ่งนี่มันต่ำมาสามสิบกิ่งนั่นน่ะกิ่งใหญ่นะ
กิ่งเดียวเนี่ยไอ้ที่ยื่นมาข้างล่างเนี่ยห้อยอ่ะ
ใช่นะต่ำมาสามสิบลูก
ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะ เดี๋ยวเราค่อยอินเสิร์ตให้ เอฟ ซี ดูโอ้โห
โอ้โหเห็นเนี่ยผมหายห่วงเลย
ไอ้กิ่งนั้นไม่สี่ห้าสิบเหรอ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
แล้วลูกหนึ่งสองโลนะ
ใช่ใช่
สองโลขึ้นนะ เอากล้องเดี๋ยวให้กล้องดูต่ำๆก่อนว่าลูกหนึ่งประมาณเอาดูลูกเล็กๆใกล้ๆเรากันตรงนี้
สองโลมันขึ้นอยู่แล้ว
สองโลไม่อยู่นะ
ไม่อยู่หรอก
เนี่ย เอฟ ซี สองโลไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ ลูก เนี่ยไม่มีคาบยาไหนอ่ะ
เนี่ยปิดมือมิด
เนี่ยไม่มีคาบยา
เนี่ยเนี่ยแล้วกิ่งอยู่ข้างต้นที่มันฉีกออกไปเนี่ยยังอยู่นะ
ยังอยู่ที่เราจะไม่เอาจะเอาออกกันน่ะ
สามสี่ลูกนะ แล้วอ้วนเนี่ยใหญ่เลยนะ
กลับมา
เนี่ยดูมือดิ อันนี้เกินสองโลแล้วมั้ง
เกินเกินนะมันตกสามโลตกกับสามโลสามโลกว่า
หนักมาก ไอ้นี่เอาไว้ดึงก็ยังอยู่
ใช่ยังอยู่
<laughs> ไม่หลุดไม่ร่วงไปไหน
อ่า เราก็มันจะตัดออกก็ไม่ตัดก็ได้นะลองดูมันจะไปไหม
โอ้โห
ลองดูมันจะโตไหม
สองร้อยกว่าลูก เอฟ ซี
ต้นสองร้อยพอลูกอ่ะ นี่ไม่ใช่พูดเล่นนับไปเลยเนี่ย กิ่งละสี่ห้าสิบลูกสามสิบสี่สิบลูก
ตอนตัดนี่ยี่สิบเข่งต้นนี้
โอ้โหมองเลย
ฮะ
กระเวียนแหงนมองไปทุกต้นเห็นไหม
กล้องเนี่ยเราดูตามมือไปนะเนี่ย
ไม่ใช่ว่านั้นนะดกป่าป่าหู
โอ้โห ลูกใหญ่ๆดิ
ใหญ่เนี่ย
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กอะสักสองสามสองสามสี่ก็มีอะใหญ่ไส้ไส้ใหญ่กับสี่อะ
โอ้แล้วทรงมันเป็นหยดสวยๆเลยนะ
ใช่ตรงยาวๆไง
เป็นหยดยาวๆสวยๆเลย
ยาวสวย
มันมีต้นหนึ่งต่ำๆอยู่ไหนลุงจงที่เราถ่ายเรียงๆกันไว้
นี่เดี๋ยวไปดูต้นต่ำหน่อย
นี่นี่นี่
นี่ต้นต่ำ
กล้องมาโอ้โห
เอาเทียมต่ำดูไกลๆตรงสูงมองไม่เห็น
โอ้ย ยังอยู่ดีมีสุข ไม่ยุบเลยเหรอ
ไม่ไม่หล่นนะก็อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อืมอันนี้เป็ดเป็ดล่วงตวง
นะ เนี่ยที่ว่าเอาไว้ไปสามลูกยังอยู่สามลูกเลยเนี่ย อืม
เป็ดน้อยตวงเอา
ถือว่าชะนีตรงนี้สวยนะ
สวยมาก
ตรงนี้สวยชะนี
นี่ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่คือใหญ่คนนี้กำลังดีถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ดี มันก็เป็นโบหาย
เพราะว่ากลัวเปลือกมันหนา
ใช่เนี่ยเปลือกอันนี้เปลือกบาง
ชะนีนะ อันนี้สักสามโลกำลังดีนะ
สามโลฝาสามโลสี่โลกำลังดี เนี่ยมองแล้ว ไซส์นี้ตัดติดสีเนี่ยสามสีเนี่ย เนี่ยไซส์เนี่ย
อันนี้สี่แล้ว
ใช่ติดสีเลย
นั่นน่ะสองสามลูกนั้นสี่แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่งติดตีห้า
กิ่งนี้ก็สิบแล้ว
สิบ สิบห้าลูก
สิบห้าเข้าไปแล้ว
กิ่งเล็กเดียวสิบห้าโล
กิ่งนี้ยังอยู่มาดี หัวนี้มันก็เกินสามโลหมดแล้วมั้ง
อันนี้ไม่ได้ลำให้เราเลยนิวอ่ะ
เนี่ยกล้องเข้าตรงนี้ แล้วผิวใสกิ๊กเลยอ่ะ
ฮะผิวใส ไม่มีอะไร
คราบเคลือบไม่มีนะ
ใช่ครับไม่มีเลยใสแบบนี่สีนี่ใกล้แก่แล้วไงสีมันใกล้แก่
ชะนีมันออกทองทองนะ
ใช่ฮะสีมันใกล้แก่แล้ว
มันแก่ใช่ไหมปลายหนามเขาเริ่มน้ำตาลนะแห้งๆนะ
ใช่ เริ่มเริ่มแห้งแล้วปานันเริ่มแห้งก็
ไอ้นี่เราเอาไว้ดึงมันก็ยังอยู่เนี่ย
ใช่ฮะว่าจะสอยแล้วก็ไม่ได้สอยไปไงผมก็ไม่ได้สอยมันทิ้ง
ไม่ไปไหนเลย เราเราปล่อยเลย
ใช่ ไว้ขายตกไซไง
ก็มันเป็นร้อยลูกนะ
โอ้โห แต่ละต้นแต่ละต้นไม่ต้องคุยกันแล้ว
โหแล้ว แล้วทรงนี่ไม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 ่ขี้เหร่นะมันไล่กันหมดเลย
ตรงสวย
โอ้โห นี่เนี่ย
ทุเรียน
สวยเหมือนกันนะ เอฟ ซี
ทุเรียนมีอายุมันจะเยอะ ไว้ได้เยอะ
ทรงมันจะดีนะต้นแก่
ใช่ตรงสวย
นั่นชะนีไหม
ชนีฮะชนีทุกต้นที่เห็นเห็นเนี่ย
โหกิ่งนี้กิ่งเดียวเท่าไหร่นะ เนี่ย กิ่งเดียวรู้เรื่องเลยนะ
กิ่งเดียวเดียวอ่ะ ขายได้หลายๆบาทเลยหรอกต่อกิ่งอ่ะ
สามสิบจะอยู่เปล่า <laughs> สามสิบลูกไม่อยู่นะ
ใช่
พอพวงนั้นก็เจ็ดลูกแล้ว
เนี่ย แต่ละต้นละต้นละเอาไว้แบกอย่างเดียวอาจจะแต่งก็กลัวมันใหญ่เกินผมก็เลย เยอะหน่อย
โอ้โห แงนแล้วเครียด
เยอะทุกต้นเนี่ย
อายุอานามมันยังไงเนี่ยเราจะ ช่วงเวลา
ก็เต็มที่ก็ไม่เกินสงกรานต์วันที่ยี่สิบประมาณนั้นยี่สิบห้า
ตัด อ่าชะนีเขาต้องตัดแก่ๆหน่อยไหมหรือว่าไง
ประมาณ แก่ๆฮะก็ใช่ถ้ากินอร่อย
เนอะ ชะนีต้องแก่ๆนิดนึง เอฟ ซี
เนื้อเหนียวแล้ว
อันนี้มันจะไปไปนอกไปไทยไปอะไร
ก็มีส่งออกเหมือนกันแต่นี้ว่า
แล้วแต่ลงเขา
แต่ลงเขาจะไปไหน
โอ้
เวียดนาม
แต่ผิวมันยังเขียวอยู่เลยนะมันสวย
บางมันก็จะอนุนอกหน่อยก็จะเขียวหน่อยถ้าต้นพี่ก็
อ่า รุ่นพี่เมื่อกี้นี่จะออก
ใช่ออกเหลืองๆแล้วเริ่มเหลือแล้ว
เหลืองๆสวยๆ โอ้โหนั่นกิ่งเล็กๆก็เต็มหัวเลยนะ
เต็มเห็นแล้ว
นี่เนี่ยกิ่งห้อยๆยื่นมาเนี่ยเต็มหัวเลยนะ
เห็นแล้วน่ากลัวนะ ผมไม่กลัวอะไรกลัว
หัวหักเลย
ใช่ฮะกลัวกลัวกลัวลมกลัวพี่มา
เนี่ย เอฟ ซี กระจุกนี้เท่าไหร่เจ็ดแปดลูกนะ เนี่ย
โอ้โห กิ่งห้อยมาเนาะ
กิ่งห้อย หกเจ็ด ยี่สิบไม่อยู่กิ่งเดียวนี่ยื่นออกมาเนี่ย
แต่ละโซนละกิ่ง
มันตอนเอาลงมาคงใหญ่นะดูนะ <laughs> พอเรามองไงยังใหญ่เลยอะ
ใหญ่ฮะใหญ่ลงมาปุ๊บ มองยังใหญ่เนี่ยผมกลัวติดจัมโบ้ดิซ้ำไปลูกใหญ่
โอ้โห ต้นนี้ไม่ไม่ไหวมั้งต้นนี้
ใหญ่
ต้นนี้โหดเกิน สี่โลอยู่ไหมอะ
ไม่อยู่อะติดห้า
เอฟ ซี สี่ไม่อยู่นะสี่โลไม่อยู่นะต้นนี้นะ
กิ่งนี่พวงหนาไว้หลายๆลูกมันยังโตกว่าโอ้โห
ต้นใหญ่นี่มันแรงดีจริงๆ
ใช่กำลังกำลังเบ่งดีแล้วก็โดนสิบสองหกสิบสองไปด้วยต้นละสี่โล
โอ้ เนาะ
โดนสี่โลอ่ะ
กันหนำเข้าไป
ใช่
แต่ภาพรวมเขาแบบนี้หมดเลยเนาะ
เหมือนกันว่าโดนทุกต้นเลยเลย
กล้องลองซูมไปตรงนู้นเห็นปะ
โอ้โหเห็นนะทุเรียน
นู่นล่ะตกใจเลย โอ้อะไรนะ
เดินดูได้เลยว่าทุกต้น ทุกแถวว่าทางล่างก็เหมือนกันนะดกเหมือนกันทางล่างก็ดกเพียบเนี่ยทางล่างนู่นนะ
เฉพาะกลุ่มนั้นสี่ห้าสิบลูกกันนะ
ใช่กลุ่มเดียวอ่ะ
กลุ่มเดียวนะ เอฟ ซี ไม่ไปไหนเลยนะ โอ้โห ขนลุกขนพอง
ที่เรียกว่ามันผมว่าที่แรกมันไม่โตกะว่ากลัวไม่โต
ไว้เยอะไปใช่ไหม
เออใช่ผมกลัวไม่โตจะสอยก็ไม่ได้สอยแล้วก็เลยว่าลองอัดปุ๋ยไปอีก
สรุปโตหมดเลย
โตโตหมด
มันจะมีเล็กแค่ไม่ไม่ไม่กี่ลูกนิดหน่อย
นิดหน่อยเล็กนิดหน่อยฮะเล็กไปลายๆก็ตกไซนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่
ต้นไอ้กิ่งไว้สองลูก ส่วนมากจะเกินน้ำหนักอีกด้วยมันโตดี
เอฟ ซี วันนั้นเราขึ้นมาตรงนี้
ครับวันนั้นเป็นลิงไต่บันไดฮะ
บันไดขึ้นไป ยังอยู่ครบไหมลูกเรา
โอ้โหเนี่ยมามียังไงที่หล่นแบ ติด
วันนี้บันไดหายไปแล้วนะไม่ได้ขึ้นโชว์
บันไดเขาเอาไปเก็บไว้ตรงนู้นหายแล้ว
โอ้โห ร้อยกว่าลูกยังอยู่ จะเกินนะมั้ง
สบายสบายเลยเต็มเลย
ของแท้
ไซส์สวย
ลุงจงมันใหญ่กว่าสามโลแล้วนะข้างบนอ่ะ
บางลูกก็เกินบางลูกก็ ติดสามติดสี่อ่ะ
ชะนีมันกี่โลอ่ะ
เขาก็เอาเต็มที่ก็ไม่เกินห้าโลไง
อ๋อโอเค
สองก็ได้สบายสองโลขึ้นไปอ่ะถึงห้าโลอ่ะ
เออ
ใช่
ตกใจหมดนึกว่าไอ้พวกอะไรสองโลครึ่งเลยเรียบร้อยเลยนะ
เออ มัน ลูกมันเล็กมองแล้วช่างมันจะหนักดี เขาไม่ชอบใหญ่เกินไป
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยสิ และกิ่งล่างยังอยู่ไหมกิ่งล่างต้นเนี้ย
ลองดูฮะวันนั้นไปว่าครบถ้วนกระบวนการไหมที่ว่ามันเป็นลูกเล็กๆอยู่ไหม
ใช่
เออลองดูว่าจะอยู่ไหม
เรายืนถ่ายกันตรงนี้นะเพราะว่ากิ่งล่างชอบร่วงอ่ะ
ใช่ฮะ ชอบล่วงชอบล่วงมาดูกันหน่อยที่
โอ้โหยังอยู่ครบเลย
อยู่ครบไหมไม่ต้องกลัวว่า
ร่วงไม่ร่วงไม่ว่าลุงจงเอาหน้าไว้ใกล้หน่อย
เนี่ยผมว่า
จะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ผมว่าหน้าใหญ่แต่นี่ยังใหญ่กว่าหน้าผมนะครับ
โอ้โห
ทุเรียนที่นี่ปุ๋ยถึงครับ อาหารถึง คนดูแลก็ดีฮะ
ใหญ่เกิน
<laughs> ใหญ่ๆครับ โอ้โห
บังมิด โอ้โหอันนี้ก็ยังอยู่หมดดิ
อยู่ฮะอยู่เหมือนเดิมเลย
วันนั้นกล้องกล้องอยู่ข้างนอกนี้นะเราก็ยืนยืนในนี้โอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่ฮะ เนี่ยยังเหมือนเดิมเลย
ลกลกลุงลังมากเลย
ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ถือว่าสวย
ซี คือผลิตภัณฑ์ซานโฮโมเดลเราก็กับชะนีก็ยิ่งปิ๊งเลย
ใช่จะผมก็จะคุยคุยว่าทำไมชะนีมันตุกลูกกับทรงสวยดี
อ่า
อ่ะจริงๆนะเพราะผมก็ทำที่นี่ปีแรกที่ว่าทำชะนี
อ่า
ที่บ้านก็มีน้อยแค่ต้นสองต้นนะแต่ที่นี่โอ้โหห้าหกสิบต้นนี่ต้นห้าสิบปีหกสิบปีอ่ะ ต้นสองลูกสามร้อยลูกอ่ะโอ้โหมัน
ที่ว่าที่ว่าทรงสวยเกินเหตุ
ใช่ฮะสวยมากทรงมาสวยสวยไม่ใช่ว่างอเล็กๆนะนี่มองไง มีหลักฐานเห็นอยู่
เรามองไกลๆคิดว่าพ่อพวงมณี
ใช่ลูกเกินน้ำหนักอะผม
ทรงมันจะแบบพวงมณียาวๆมา
ใช่แล้ว มันมีอุปสรรคอะไรเลยอ่ะคือของเขาเบ่งมาได้สวยแล้วทรงได้สวย
ตกใจนะดูดิ
สวยมากฮะคือใครเห็นแล้วต้องชอบอะถ้าคนชอบจะเนี่ย
มีถึงมีถึงปลายนู้นนะนู่นน่ะปลายมีขบไอ้นี่ก็ไม่ร่วงเหรอ
ใช่เนี่ยมีหมดเลย ไม่ล่วงให้อยู่ คือมันเพียงพอที่เลี้ยงเขาไง
อ๋อ
อาหารเพียงพอ
โอ้โห ตรงนี้เฉพาะกิ่งนี้นะสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองลูกก็มานี่ไง
กิ่งนี้กิ่งอ่ะแยกมันงี้อีก
อย่างนี้
เสียโห เอฟ ซี ยังอยู่ดีมีแรง
ยังอยู่ดีฮะยังอยู่ดี
เป็นไง ถ้าใครที่เขาทำชะนีแล้วไม่ได้สวยเหมือนเรา
ก็ให้ผมมาดูได้ว่าใช้อะไรทำไงก่อนเตรียมต้นทำยังไงใช่
แน่ เออ นี่ อืม
แอบดูต้นได้
มีเหรอ
ต่ำๆนะนู่นต่ำๆนะดอกเปียบไปนะ
โอ้ย
เอาไว้
เป็นร้อยไง
ใช่เป็นร้อยเลย
เอา เอฟ ซี ไปต้นหนึ่งไป เดี๋ยวจะว่าสวยไม่กี่ต้นนะ
ใช่
อันนี้ชะนีไหม
ชะนีชะนี
ทำไมมันมันย้อยสวยๆจังเลยอะ
ใช่ฮะทรงมันสวย คืออันนี้ผมไว้เยอะเลยว่ะกะ
โอ้นางฟ้าไง
กะเอาไว้เยอะๆลูกมันสวยดิไงไม่ไม่ใหญ่เกิน
โอ้ยก็เป็นร้อยอะ
ไม่ใหญ่เกินไงเอาแบบไว้เยอะๆหน่อยถ้าทรงมันเล็กมันต้องเอาใหญ่มาก
อืม เป็นร้อยเห็นลุงจงบอกมีเกินสองร้อยก็มี
เกินฮะ
ทางไหนอะ
ตรงนั้น สองสามร้อยลูกบ้างต้นใหญ่
ช่างภาพเราถ่ายไม่ทันแล้ววันนี้ต้น
ใช่ฮะ
มันหลายร้อยต้นนะแปลงนี้นะ
โอ้ยสามร้อยกว่าต้น
แปลงนี้สามร้อยกว่าต้นนะใหญ่ๆงั้นเลย
ใช่ฮะถ้าว่ารวมรวมก็หกเจ็ดร้อยต้นอันนี้เป็นต้นที่มีลูกสามร้อยกว่าต้น
เอาที่มีลูกนะอ่า
ใช่สามร้อยกว่าต้น นี่หมอนอันนี้หมอน
อันนี้ป่ะ
ห้องต้นน้องชะนีนู่น
หมอนเป็นร้อยเอากล้องยังไม่มา
อ๋อแต่ละแต่ละลูกแต่ละลูก
กล้องยังพิศวาสชะนีอยู่ เอฟ ซี หมอนทองเป็นร้อย โอ้แล้วทรงสวยด้วยดิ
สวยฮะเป่งใสน้ำเออเปลือกใสใส
เรามองไปเป็นฟุตบอลเลยนะ
ใช่ฮะกลุ่มกลมหมดเลย
กลมๆที่สวยเลยนะ
ดำเดี๋ยวนะคะแสงไม่
โห เอาเอาซ้อนน้ำ <laughs> จิ้มตูด
เดี๋ยว <laughs> นั่งมันนั่งแท็กตูด
ก็คือง่ายๆเลยมันก็คือสูตรเดียวกันหมด
สูตรเดียวกันหมดฮะว่าไม่ว่าหมอนว่าชะนี
ทุกพันธุ์
ทุกพันธุ์มาได้หมด
ของทุเรียน
ใช่ฮะได้หมดเลย
เป็นพวงเป็นกระดุมเหมือนกันหมด
ได้หมดแต่ว่าการทำไม่เหมือนกัน พวงต้องแต่งเร็วหน่อยใช่กระดุมต้องแต่งเร็ว
อ๋อ การจัดการไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่ในเรื่องธาตุอาหารเหมือนกันอืม
เหมือนกันเหมือนกันการใส่ใส่เหมือนกันพ่นยา
ใส่เหมือนกันนะอ๋อ
พ่นลูกเหมือนกัน
โอเค เอฟ ซี จริงๆเราง่ายเนาะ ไม่ได้ไม่ได้มีว่าต้องสลับนู่นนี่นั่นให้วุ่นวายนะ
คือมัน คนก็ชอบตรงที่ว่าเวลาพ่นยาในหนึ่งต้นอ่ะมีลูกเล็กลูกใหญ่ปนกันเขาก็พ่นแบบทีเดียวเลยไม่ต้องมาลูกเล็กแค่สูตรนี้อีอีโตแค่สูตรนี้ไงมันก็
ของเรารวบเลยเลย
ใช่ฮะทีเดียวเหมือนใส่ปุ๋ยอ่ะมันจำเป็นต้องว่าเออ ในหนึ่งต้นมีตัวใหญ่ห้าสิบลูกเล็กเจ็ดสิบเงี้ย
เออ
ก็ใส่ทีเดียวจบไปเลย
อ๋อง่ายเลยของเรา
ใช่ฮะไม่ต้องมีสิบ ห้าห้ายี่สิบสิบห้าห้ายี่ห้าไม่ต้อง
อ๋อที่ลูกค้าก็ชอบแบบนี้
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
ทางใบก็ง่ายทางดินก็ง่ายอ๋อเออเออ
ใช่ฮะ นี่ลองมองดูประเมินประเมินก่อนค่อยๆชะนี
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมันแน่นขนาดนั้นอ่ะ
อ่าเนี่ย
วาย
ทุกทุกซอกทุกมุมทุกยอด เป็นปั้นปั้นโอ้โหผมอ่ะ
โอ้ นี่เกินสองร้อย
เกินเนี่ยเกินสองร้อยนี่เกิน
เอฟ ซี
เนี่ยไปทางนู้นอีกอ่ะ โอ้โห
กิ่งใหญ่มากยาวไปนู่นนะ
ใช่ใช่ เนี่ย
กิ่งเดียวสี่ห้าสิบโอ้น้ำน้ำ
แค่นี้แค่นี้ไง
เดี๋ยวเราดูดูข้างนอกก็พอ
นี่นะวงโซนเนี่ยเปล่าบอลเนี่ยกิ่งเล็กอ่ะ เกือบสิบลูกอ่ะกิ่งเจ็ดแปดเก้าสิบกิ่งนิดเดียวอ่ะเพราะกิ่งแค่เนี้ย้
โอ ย
ลูกมันเล็กอ่ะมองลูกเลยไม่ใช่ว่าเล็ก
เลขที่ไหนล่ะ
แต่สามสี่สามสี่ห้าโอ้โหแต่ละลูกแต่ละลูก
กล้องเราซูมคอหลุดแล้ว
สวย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 
เยอะเยอะเยอะฝั่งนี้สี่ห้าสิบลูกแล้วอะ
ใช่
กิ่งนั้นอะ
ตัด
กิ่งข้างบนอีกอะ
ถ้าเผื่อตัดทิ้งสามสี่ร้อยโลสามร้อยสี่ร้อยโลต่อต้นนะเนี่ยตัดทิ้งอ่ะ
อ๋อ
มันจะได้หลายตันนะ
สิบห้าเข่งไม่อยู่
ใช่ตัดทิ้งไง เนี่ยตั้งกิ่งตัวไปกิโลเนี่ยยี่สิบ
โอ้ตรงไอ้กิ่งกระโดงนี่ก็
ยี่สิบแล้ว
กิ่งกระโดงก็เอาได้เหรอ
ได้นี่ไงตั้งเป็นลูกเลยเนี่ย
โอ้
ยี่สิบลูกก็เนี่ยอ่า
คักแท้
ยี่สิบกว่าลูก
รวมๆสามร้อยเลยว่างั้น
ใช่ตัวนี้รวมสามร้อยเลย
ต้นเนี้ย ก็เดี๋ยวเราสรุปให้ เอฟ ซี ดีกว่าเพราะเดินไม่ไหวแล้วนะ
ก็
มันเยอะอ่ะ
ที่อย่างสามสิบไร่สามสิบไร่เดินไหวอะ
โอ้
เดินไปเดินมาพอดีเหนื่อยพอดี
นี่ก็ คือแปลงเนี้ยเราเข้ามาตั้งแต่ตอนปรับปรุงดิน
ใช่ตอนที่ว่า
ตอนเรา
ต้นใบก้นเขน
ตอนซื้อแปลงใหม่ๆไม่มีใบเลยนะใบเขียนมากช่วงนั้นเราก็มา
ใช่ไม่มีใบ
เรียกว่าบูรณะแล้วกันหรือฟื้นฟู
ใช่ พ่นฟูดินก่อน
ฟื้นฟูดินตั้งแต่ดินจนเดินเต็มระบบได้ดอกได้ลูกจนเหลือประมาณสิบวันนี้ตัดแล้วนะ
ตัดฮะ
ไม่เกินนี้นะ
เต็มที่ไม่เกินยี่สิบห้าเนี่ยตัดหมดละอีกแค่นี้
อ่ะสงกรานต์นี่โดนแน่ๆ
โดนฮะตัดแน่
นะครับแล้วก็ถัดไปอาจจะเป็นหมอนตัดตาม
ใช่ฮะเป็นหมอน
อืมทีนี้ก็
หมอนก็มีเล็มไปแล้วบางแล้วเนี่ยเขามาตัดไปบางแล้วมี
อืมทีนี้ก็คือซานโฮโมเดลเต็มระบบเลย
ใช่
นะทีนี้พี่น้องเราที่อยู่แถวทุ่งเบญจา ท่าใหม่อะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาอยากจะเอาแนวทางของเราไปเริ่มมั่งในฤดูต่อไป
ก็ ก็ต้องบอกผมล่วงหน้าก่อน ผมจะได้ไปทำก่อนก่อนจะถึงฤดู เตรียมก่อนว่าคนทำอะไรก่อน
ต้องพูดคุยหน่อย
ใช่คุยกันก่อนว่าเออผม พี่บรรจงนะผมจะให้ผมทำดูแล
อ่า
ทำทิ้งว่าเออผมต้นแบบนี้ทำยังไงมาก่อน
อืม
ว่าต้องเตรียมอะไรก่อนก่อนที่จะเอาลูก
ต้องไปดูดินกันหน่อยนะพี่ว่า
ใช่แล้วก็ต้นคุณขาดอะไรขาดธาตุอะไร
อ่า ดินโทรมมากโทรมน้อยดิ่น
ใช
พี เอช เท่าไหร่ปรับปรุงใช้อะไรยังไง
ใช่
แล้วสภาพต้นมีแผลมีอะไรต้องต้องซ่อมต้องอะไรไหม
ใช่ฮะคือต้องให้ผมไปดูล่วงหน้าก่อนไม่ใช่ว่า
อืม
จะเอาดอกก็แต่ยังไม่เตรียมไปเลยมันก็ไม่ได้
ไม่ได้นะพี่เพราะมีหลายแปลงเนี่ย มาถึงช่วงดอกดอกไม่ออกแล้วเอาเอาเอาของเราเข้าไปตรงระบบนั้นอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ใช่ แต่แต่บาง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 ส่วนก็ต้องต้องให้ทำให้เขาอ่ะเขาอยากได้เออแต่ก็เราต้อง
ต้องช้าหน่อย
ทางลัดเลยเร็วอ่ะเอามากๆเลยเอาเมื่อลงดินกับลงดินเยอะเลยเงี้ยทางใบกับทางใบเลย
อืม ก็ ก็ต้องเร่งระดมเข้าไปช่วงนั้น
ใช่ใช่
ก็ถือว่า จะช้าจะเร็วเนี่ยหมายถึงเราก็ไปแก้หน้างานได้หมด
ได้หมดแต่ว่ามันจะเต็มร้อยกับคนที่ก็เตรียมทีแรกไม่ได้
อืมแต่จะสู้คนที่ว่าเตรียมตั้งแต่ตัดลูกขายเตรียมเลย
ใช่บางทีผมจะเตรียมเตรียมเมื่อวันนี้จะตัดหมดแล้วผมยังใส่ดินปุ๋ยก่อนเลย
ไม่ได้ อืมเพราะบางแปลงเนี่ยก่อนตัดไม่กี่วันเราก็เริ่มบำรุงแล้วนะ
ใช่สิบสองสามสามลงเลย
อ่าเลี้ยงใบต่อ
ใช่ฮะพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยอันอ่อนมามากินนี่เลยไม่ต้องรอว่าเออต้องใส่ปุ๋ยที่หลัง
อืม อืม
พอเขาเริ่มแทงใบอ่อนมาได้กินปุ๋ยไปเลย
อ่านะ
ได้ใบหนึ่งเลย
ก็เป็นเป็นบางแปลงบางแปลงไปบางแปลงก็โปรแคลโปรแคปลงก่อนได้เลย
ใช่ฮะบางแปลงก็ยังไม่เคยทำไปเลยต้องโปรแคลลงก่อน
โปรแคลโปรแคปก่อนนะ
ใช่
มันก็จะมีวิธีการในแต่ละแปลง เอฟ ซีต้องพูดคุยกัน
ใช่ฮะไม่เหมือนกันเนี่ยใช่
ยังไงก็ไปติดตามพี่บรรจงได้ที่
ครับเพจบรรจงลงสวนครับมีเบอร์โทรฮะติดขึ้นไว้เลยฮะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรอยู่ในเพจให้เรียบร้อยนะเอฟ
ครับ
ซี เข้าไปตามกันแล้วเดี๋ยวมาติดตามแปลงนี้ว่าตัดแล้วเป็นยังไงได้อะไรเท่าไหร่อร่อยไหมนะครับช่วงหลังสงกรานต์
ครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ชิมอร่อยมาลองได้เลยฮะ
นะ
ชะนี
จะนีสุดยอดนะของเรา
เนื้อหวานเนื้อแน่นหวานเหนียว
โอ้ย
หอมอร่อย คือสูตรนี้แน่นอนสิบสอง หกสิบสองไอไนโตแพนเนี่ยสุดยอดครับ
โอ้โปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่นะสุดยอดนะ
ครับผมสุดยอดเลยฮะ
เอา เอฟ ซี หลังสงกรานต์เดี๋ยวมาชิมเนื้อกันก่อนนะ
ครับครับครับ
โอเคคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ
โหมันเหนียวมากเลยวันนั้นกินนะ
ถ้ากวินได้กินแบบว่าใส่ครบสูตรเนี่ยสุดยอด เนื้อเหนียวว่าแบบคือแน่นเลยอะ
อุ้ย เอฟ ซี แอบฟัง
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ